แซ่บ ค่ะน้ำจิ้มปลาร้าจังแบบนี้นะ ซาใจอ่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวสาหากินแซ่บจ้า ก็จะพากิน นี่จ้า อันนี้ก็คือหอยแมงภู่นิวซีแลนด์จ้า มีแต่ตัวใหญ่จ้า มื้อนี้จัดมา1 กิโลจ้าใครอยากกินก็มากินนำกันเด้อจ้า ก็จะมีอันนี้จ้าสาระแหน่เนาะผักจากสวนจ้า แล้วก็กระถินจ้า หอยแมงภู่นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า แล้วก็อันนี้จ้าผักกาดขาวจ้า แล้วก็มีแรดิสเนาะ ที่ขาดบ่ได้แซ่บจ้า มีแต่แนวอยากกินจ้า มื้อนี้นะสาวๆอยากกินแบบนี้จ้า มื้อนี้ก็จะกินอันนี้จ้า จะเป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์จ้า มีแต่ตัวใหญ่เป็นแต่แซ่บจ้า ก็มีผักกาดขาวเนาะผักกับจ้า แล้วก็แรดิส น้ำจิ้มนี่จ้า สูตรเด็ดจ้า น้ำจิ้มปลาร้าแซ่บๆเนาะ แล้วก็อันนี้จ้าผักจ้า เป็นตากินบ่จ้าใครอยากกินก็มากินนำกันเด้อจ้า เห็นแล้วก็หิวจ้า ลงมือกินกันเลยจ้าสาวๆก็หิวแล้วจ้า แซ่บจ้ะ สาระแหน่ กระถิน แซ่บ ช้อนมาตักจ้ะ ใครอยากมาเด้อ แซ่บ แซ่บเฉย แซ่บอ่ะ หอยตัวใหญ่จ้ะ ค่ะน้ำจิ้มปลาร้าจังแบบนี้นะ ซาใจอ่ะ แซ่บโพด แซ่บเฉย เปื้อนปากจ้ะ มีแต่ตัวใหญ่จ้ะ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ เห็นไหม ดึง สดจ้ะ ใส่น้ำจิ้ม แซ่บแท้ ใส่แล้วเนี่ย แซ่บจ้ะ ตัวใหญ่หักจ้ะ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์เนี่ยมันสิแบบ เนาะเขาขายแบบมีแต่ตัวใหญ่จ้ะ ซื้อมากะแซ่บจ้ะแซ่บอย่างเดียว แซ่บเฉย พออยากกินต้องการมากินได้จ้า ตัวใหญ่สีก็งามจ้ะ ดึงก่อนไม่จักติดจ้ะ นี่ ใช่ น้ำจิ้มเยิ้มๆ แซ่บจ้ะ ผักกาดขาว แซ่บเฉย กระถิน แรดิชกับข้าวคักอยากกับน้ำจิ้มเนี่ย มันจะออกแบบ เปรี้ยวเผ็ดๆเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะว่าบ่ถึก เนี่ย นี่หอยตัวใหญ่ๆจ้ะ ใส่เข้าไปสดเข้าไปจ้ะ แซ่บจ้ะ กระถินนี่มาจากสวนจ้ะ กำลังงามมีแต่ดอกงามๆจ้ะ หอยนี่มันจะออกสีเหลืองกับสีขาวๆจ้ะแต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่จ้ะหอยแมงภู่นิวซีแลนด์เนี่ย ซื้อมากะ บ่ผิดหวังจ้ะคุ้มจ้ะ น้ำจิ้มช่ำๆเนาะเนี่ย แซ่บจ้ะแซ่บ กระถินกระถิน นี่จ้ะ น้ำจิ้มช่ำๆจ้ะ แซ่บ ตัวใหญ่อ่ะ แซ่บ มันจะออก เผ็ดๆเปรี้ยวๆ เผ็ดๆเปรี้ยวๆนั่นน้ำจิ้มอ่ะจ้ะแซ่บจ้ะ เป็นไง รอบนี้จิ้มจ้ะจิ้มอย่างเดียว พยากกินกันมาเด้อ แซ่บครับแล้วเลย เราได้มากินจ้ะเนี่ย น้ำจิ้มเข้ากันสุดยอดน้ำจิ้มปลาร้าจ้ะนัว ใหญ่อ่ะใหญ่ใหญ่ รอบนี้จัดโลหนึ่งใกล้สิหมดแล้วจ้ะ บ่อิ่มเฉย เดี๋ยวหาหนาหาไหนเดี๋ยวอาจจะจัด2 โลจ้ะ ครับ ชัดแล้วเนี่ย เข้ากันก่อนจะชัดแล้วเนี่ยชัดแล้วเนี่ยเข้ากันจ้ะ ตัวใหญ่โพดดึงจนบ่อยากออกจ้ะ บางตัวมันก็ติดในเปลือกมันเนาะจ้ะ กระถิน สดน้ำก่อนจ้ะ น้ำจิ้มก็แซ่บจ้ะ แซ่บเผ็ดเปรี้ยวหวาน เข้ากันจ้ะ นี่ก็น้ำแก้เผ็ดจ้ะ น้ำเพื่อสุขภาพเพื่อเก่า กินไปกินมาสิเมิดเลยจ้ะ สาวสาแซ่บโพด เดี๋ยวมื้อนี้กิน ว่าโลหนึ่งสิกินเมิดเอ้ยสิกินบ่เมิดกินเมิดเฉยจ้ะ เดี๋ยวหาได้อาจสิจัด2 โลได้จ้ะเด้อ ผักกาดขาวจ้ะ แซ่บเฉย คือไม่ได้จ้ะ เริ่มกินไปกินมากับทั้งเพชรอะคือเก่าอะจ้ะ แซ่บเลย สุดท้ายจ้ะ ตัวใหญ่จ้ะ บ่อิ่มเฉยจ้ะสาวๆโลหนึ่งเงึดไหล หาหนาหาในต้องซื้อมาแบบสัก2 โลเนาะจ้ะต้องจัดแล้วเดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวสิจัด2 โลจ้ะ นี่บางทีมันก็ดึงบ่ออกจ้ะมันแน่นเนาะนี่จ้ะ แต่ตัวใหญ่ๆจ้ะนี่ตัวสุดท้ายเนาะโชว์ก่อน บ่อิ่มจ้ะแซ่บเฉย ใช้น้ำจิ้มเยิ้มๆจ้ะนี่ อ้าวเฮียอีกแล้วน้ำจิ้ม เยิ้มจ้ะสดเอา แซ่บเฉย สะระแหน่เนี่ยเข้ากันคักจ้ะ เพราะพวกหอยพวกอาหารทะเลอ่ะ เพราะว่า มันหอมนะจ๊ะเนาะ ไม่บ่อิ่ม กินผักกับต่อ แซ่บเฉยจ้ะ สดน้ำก่อน หอยหมดแล้วกินผักกับจ้ะ หมดเฉยจ้ะ น้ำก่อน นี่จ้ะน้ำเพื่อสุขภาพเติมต่อใกล้ถึงมื้อแล้วจ้ะน้ำกะมีแต่ในมืดมื้อนี้ สาวสาแซ่บโพด นี่จ้ะ สาวสาก็กินหมดแล้วจ้าก็เหลือแต่จานจ้า มื้อหน้ามื้อในสาวสาสิพากินหยังกะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามเลยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้สาวสาเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า มื้อนี้กะขอตัวก่อนเด้อจ้า ขอบคุณที่ติดตามและรับชมจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย